สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับครัวน้ำทิพย์ วันนี้เราจะทำก๋วยเตี๋ยวเส้นจันท์ผัดปู ก่อนอื่นเราจะไปเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะคะ สำหรับวัตถุดิบมีดังนี้ เส้นจันท์นำไปแช่น้ำ ปูม้า1ตัวทำความสะอาดแล้วทุบนะคะ เราจะหั่น4หอมแดงใช้ทั้งหมด5เม็ดค่ะ พริกชี้ฟ้าแช่น้ำ4เม็ด กระเทียม3กลีบ กุยช่ายนะคะ เราจะเอาไปทานเคียงนะคะ ก่อนอื่นเราจะตำพริกแกงก่อนนะคะ ใส่พริกชี้ฟ้า โขลกให้แหลกค่ะ ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมจีน ใส่หอมแดง แล้วโขลกให้แหลกละเอียดเลยค่ะ แล้วตักพักไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำไปผัดนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วใส่น้ำมันพืชค่ะ แล้วใส่พริกแกงที่เราโขลกไว้นำมาผัดกับน้ำมันค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ ผัดให้เครื่องแกงของเราหอมฉุนเตะจมูกเลยค่ะ ผัดจนเครื่องแกงหอม แล้วใส่น้ำมะขามเปียก 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลมะพร้าว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ จากนั้นให้ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ผัดให้ตัวน้ำตาลปี๊บของเราละลายเลยนะคะ ผัดให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใส่น้ำเปล่า ใส่น้ำล้างครก ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เคี่ยวให้น้ำเดือดเลยค่ะ คนให้น้ำงวดเลยนะคะ พอน้ำงวดเราก็ใส่เส้นจันท์ค่ะ สำหรับเส้นจันท์เป็นเส้นจันท์แห้งนะคะ เราจะนำไปแช่น้ำให้นิ่มก่อนนำมาผัดนะคะ หลังจากนั้นเราจะผัดให้ตัวซอสของเราเคลือบเส้นจันท์เลยค่ะ เส้นจันท์สุกและนิ่มแล้ว เราใส่ปูม้าค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ใช้เวลาผัดประมาณ 2 นาทีนะคะ สังเกตว่าสีของปูม้าเปลี่ยนสีก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วค่ะ ใส่กุ้ยช่ายค่ะ ปิดไฟเตาแล้วผัดให้กุ้ยช่ายสลดความร้อนค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับก๋วยเตี๋ยวเส้นจันท์ผัดปู เตรียมจานมาพร้อมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป ชอบเมนูอะไรให้คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ เราจะแนมด้วยต้นกุ้ยช่ายค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นจันท์ผัดปู พร้อมตั้งโต๊ะรับประทานแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ